พ่อกอบัวกอนี่กอหนึ่งแล้วครับ เอารุ่นกันครับผม มีสูบ่ มาหันกอหันพอมีครับ เอารุ่นพร้อมกันครับผม รุ่นพร้อมกันครับมีตัวปะครับ สางออกมาแล้วครับผม ทุกคน สางออกมาแล้วได้เพิ่มอีก ปลาหมอตะกับอีกสามตัวครับผม ปลาหมอตะกับอีกสามตัว ครับผม ได้สี่แต้มครับ บาทนี้ได้สี่แต้มครับกอบัวกอนี่ครับผม สดูป๊อกหนึ่งตัวกับหมอตะกับอีก สามตัวเป็นสี่ตัวครับผม โอเคได้ต้มแล้วได้ต้มแล้วพี่น้อง ได้ต้มแล้วทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ อยากเก็บก่อนครับผม